ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธยา ด้วยระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ เก้าสิบสอง เมกะเฮิรตซ์ พร้อมทางอินเทอร์เน็ต ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ อี เรดิโอไทย ดอท เน็ต
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะกลับมาพบกันเป็นประจำเช่นเคยตรงนี้เวลาเดียวกันนี้นะคะ กับรายการ Be My Guest ซึ่งมีชนิดาดียิ่ง และอาจารย์นิตยาไวโรจนวงศ์สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีค่ะอาจารย์ชนิดาค่ะ แล้วก็สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยนะคะ
วันนี้คงจะมาพูดคุยกันเรื่องราวที่เป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังอย่างแน่นอนนะคะ คงจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับตัวเลขค่ะ อาจารย์เพราะว่าเรื่องตัวเลขนั้นสำคัญทีเดียว
ใช่เลยนะคะ แล้วก็วิธีการออกเสียงตัวเลขในภาษาอังกฤษก็จะมีกฎเกณฑ์ที่ไม่เหมือนกับภาษาไทยก็จะทำให้เราสับสนได้คงต้องไปอย่างช้าๆพอสมควรนะคะอาจารย์ขาวันนี้
ค่ะ เราจะเริ่มกันที่ เอ๊ะเราควรจะนับจากหนึ่งถึงสิบไปก่อนดีไหมคะ คุณผู้ฟังท่านใดที่ใช้ภาษาอังกฤษได้อย่างคล่องแคล่วแล้ว ก็คิดว่าเป็นการทบทวนก็แล้วกัน สำหรับบางท่านที่อยากจะเริ่มหรือว่าเพิ่งจะเริ่มฝึกหัดนะคะ ก็เราจะมานับหนึ่งพร้อมๆกัน หมายถึงก้าวไปพร้อมๆกันตรงนี้ดีนะคะ
ค่ะ ก็เรียนจะออกเสียงหนึ่งถึงสิบแล้วก็จะเว้นช่วงไว้นิดนึงนะคะ เผื่อท่านผู้ฟังอยากจะลองทบทวนตามนะคะหนึ่งก็คือ one สองคือ two สามคือ three สี่คือ four ห้าคือ five five นะคะ five นะคะหกคือ six อีกครั้งนะคะ six เจ็ด seven เจ็ด seven แปด eight eight เก้า nine nine สิบ ten ten เด่นทวนใหม่ตั้งแต่แรกนะคะอาจารย์ขาหนึ่งถึงสิบนะคะ
ค่ะ
ครั้งนี้เด่นจะไม่เว้นนะคะ เด่นจะอ่านไปเรื่อยๆนะคะ one two three four five six Seven, eight, nine, ten.
เป็นอันว่าคุณผู้ฟังนับ หนึ่งถึงสิบ ได้แล้วนะคะ คงจะต้องฝึกออกเสียงบางคำ เพราะว่าอย่างเช่นคำว่า eight eight จะมีตัว t ที่ท้ายคำด้วยนะคะ พยายามสักนิดหน่อยก็ได้ค่ะ อาจจะออกเสียงมาไม่ชัดเจนนัก แต่ว่าถือว่าเราได้ลอง เราได้พยายามแล้วนะคะ eight ก็คือหมายเลขแปด ทีนี้ถ้าเป็น five นะคะ คือห้า F I V E five นะคะ เพราะฉะนั้น V E ท้ายคำก็จะมีเสียง v ออกมานิดหนึ่งนะคะแต่ไม่ชัดเจนนัก
อืมค่ะ
คือเป็น five อันที่จริงควรจะสะกดให้คุณผู้ฟังใหม่ดีกว่า
ค่ะ
อาจารย์ อาจารย์ออกเสียงดีกว่านะคะ
ค่ะ
ตั้งแต่หนึ่งแล้วเดี๋ยวชนิดาจะสะกดให้พร้อมกับบอกความหมายดีนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
one
O N E one แปลว่าหนึ่ง
two
T W O two สอง
three
T H R E E three สาม
four
F O U R four สี่
five
F I V E five ห้า
six
S I X six หก
seven
S E V E N seven เจ็ด
eight
E I G H T eight แปด
nine
N I N E nine เก้า
ten.
T E N ten สิบ เป็นอันว่าเรานับเลขครบแล้วนะคะ ตั้งแต่หนึ่งถึงสิบ ทีนี้เราลองมาดูการนับแต่ละช่วงคือเมื่อเป็นสิบแล้วในส่วนปลีกย่อยเราจะพูดที่หลังนะคะ เราจะมาดูว่า สิบ ยี่สิบ สามสิบ จนถึงหนึ่งร้อยนั้น เราจะเรียกอย่างไร เชิญอาจารย์ค่ะ
ค่ะ ท่านผู้ฟังคะ ยี่สิบ คือ twenty
T W E N T Y twenty
สามสิบ คือ thirty
T H I R T Y thirty
สี่สิบ forty
F O R T Y forty.
ท่านผู้ฟังคะ สี่สิบ ถึง เก้าสิบ นั้น ท่านก็เพียงแต่ใช้คำว่า สี่ แล้วก็บวกว่า สิบ คือที่ดูตัวอย่างต่อไปนะคะ เมื่อกี้เราถึง สี่สิบ แล้ว forty ต่อไป ห้าสิบ fifty
F I F T Y fifty.
หกสิบ sixty
S I X T Y sixty.
เจ็ดสิบ seventy
S E V E N T Y seventy.
แปดสิบ eighty
E I G H T Y eighty.
เก้าสิบ ninety
N I N E T Y ninety.
one hundred หนึ่งร้อย one hundred
O N E one คำหนึ่งนะคะ และคำว่า hundred H U N D R E D hundred one hundred.
ค่ะ ท่านผู้ฟังคะ นั่นคือ หนึ่ง ถึง สิบ และก็ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ถึง ร้อย นะคะ จากนี้เราจะเรียนเลข สิบเอ็ด ไหมคะอาจารย์คะ
ค่ะ เราจะลองนะคะ สิบเอ็ด จนถึง สิบเก้า ดีไหมคะอาจารย์
ค่ะ
ค่ะ
สิบเอ็ด นะคะ ใช้คำว่า eleven eleven
E L E V E N eleven.
ค่ะ สิบสอง คือ twelve twelve
T W E L V E twelve.
ท่านผู้ฟังคะ คำว่า twelve จะมีเสียง L และเสียง V ข้างท้าย ลองฝึกดูนะคะ จริงๆแล้วไม่ยากเลยก็เหมือนกันอ่านว่า twelve แล้วก็ v นะคะ twelve ค่ะ ต่อไป สิบสาม นะคะ ตั้งแต่ สิบสาม ถึง สิบเก้า นี่จะง่ายแล้วค่ะท่านผู้ฟังคะ ท่านก็ใช้ สาม แล้วก็ตามด้วย teen เพราะฉะนั้น สาม ก็จะเป็น thirteen นะคะ สิบ
T H I R T E E N thirteen.
ค่ะ สิบสี่ fourteen
F O U R T E E N fourteen.
สิบห้า fifteen
F I F T E E N fifteen.
สิบหก sixteen
S I X T E E N sixteen.
สิบเจ็ด seventeen
S E V E N T E E N seventeen.
สิบแปด eighteen
E I G H T E E N eighteen.
สิบเก้า nineteen
N I N T E E N nineteen.
ท่านผู้ฟังคะ ศัพท์คำว่า สิบสาม กับ สามสิบ สิบสี่ สี่สิบ สิบห้า กับ ห้าสิบ ที่เป็นลักษณะคู่นี้ การออกเสียงโดยคนไทยบางครั้งเราคิดว่าคำคู่นี้แตกต่างกันที่ ที่กับ teen แต่ฝรั่งเนี่ยนะคะ เขาออกเสียงคำสองคำนี้ และเน้นความแตกต่างที่การลงเสียงหนัก เพราะฉะนั้นท่านผู้ฟังต้องระวัง ถ้าท่านจะออกคำว่า สิบสาม จะเป็น thirteen stress หรือการลงเสียงหนักจะอยู่ที่พยางค์หลังนะคะ เพราะฉะนั้น สิบสาม จะเป็น thirteen สิบสี่ จะเป็น fourteen ในขณะที่ สามสิบ จะเป็น thirty สี่สิบ จะเป็น forty ห้าสิบ จะเป็น fifty แต่ สิบห้า จะเป็น fifteen ท่านผู้ฟังระวังด้วยนะคะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นเวลาท่านขายของหรือท่านบอกราคา แล้วก็คนซื้อของเนี่ยฟังผิด จะมีการโต้เถียงกันได้นะคะ
เพราะฉะนั้นคุณผู้ฟังเวลาที่ต้องการที่จะออกเสียงคำคำใดซึ่งหมายถึงตัวเลขตัวไหนนะคะ ต้องจำกฎหรือว่าสิ่งที่เป็นเหมือนกับข้อบังคับทีเดียวล่ะนะคะ ที่อาจารย์นิตยาท่านได้เรียนคุณผู้ฟังไปแล้วนะคะว่าถ้าเป็น thirteen นะคะ fourteen เราจะเน้นหนักที่พยางค์ท้ายของคำ ส่วนคำที่ลงท้ายด้วย สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ นะคะ ก็เป็น thirty forty fifty นั่นคือการเน้นหนักที่พยางค์แรกของคำนั่นเอง อาจารย์คะต่อไปเราจะมาดูตรงไหนต่อดีคะ
หลังจากนี้เราจะดูตัวเลขที่เป็นจำนวนหลักสิบขึ้นไปดีไหมคะ เช่น
ค่ะ
ถ้าเป็น ยี่สิบเอ็ด เนี่ยเราจะอ่านว่าอะไร
ค่ะ
นะคะ กฎพวกนี้จะใช้เหมือนกันในทุกๆกรณีนะคะ ยี่สิบเอ็ด ก็จะเป็น twenty-one สามสิบเอ็ด ก็เป็น thirty-one เห็นไหมคะท่านผู้ฟังคะ ท่านเอา สิบ แล้วก็บวกด้วยหน่วยหลักหน่วยนะคะ ถ้า ยี่สิบสอง ก็จะเป็นหลักสิบก็คือ twenty แล้วตามด้วยหลักหน่วยคือ two ก็จะได้เป็น twenty-two นะคะ ถ้าท่านผู้ฟังต้องการจะพูดถึง สามสิบห้า หลักสิบก็คือ สามสิบ ใช่ไหมคะ ก็เป็น thirty-five หลักหน่วยก็เป็น five ก็เป็น thirty-five เก้าสิบเก้า ก็จะเป็น ninety-nine ninety-nine สับสนไหมคะอาจารย์ขายุ่งยากไหมคะ
ก็คงจะต้องอาศัยเวลาสักระยะหนึ่งนะคะ ถ้าเผื่อได้ อ่า ฝึกแล้วก็พูด หมายถึงว่าเรากำหนดขึ้นมาในใจเหมือนนึกสนุกๆเล่นเกมบอกตัวเองว่าตอนนี้เราจะนับตั้งแต่
ค่ะ
สิบเอ็ด ถึง สิบเก้า จากนั้นถ้าจะนับ สามสิบเอ็ด จนถึง สามสิบเก้า เราก็เริ่มนับไปเป็นการฝึกที่ดีค่ะอาจารย์
ค่ะ หรืออย่างนี้ดีไหมคะ อาจารย์คะ ช่วงนี้เนี่ยให้ท่านผู้ฟังได้มีโอกาสฝึกกับเราด้วย เพราะว่าตัวเลขนี่เป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะถ้าผิดแล้วเนี่ยจะบางครั้งเนี่ยจะทำให้เกิดความเสียหายมากมายพอสมควร
ค่ะ
อาจารย์ชนิดากรุณาออกเสียงตัวเลขภาษาไทย และเดียนจะพยายามเดียนจะออกเสียงส่วนที่เป็นภาษาอังกฤษ
ค่ะ
และขณะที่อาจารย์ชนิดาพูดจำนวนเป็นภาษาไทยออกมาเนี่ย ท่านผู้ฟังลองคิดดูก่อนนะคะว่าท่านจะพูดว่าอย่างไรเป็นภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็เดียนจะเว้นระยะไว้สักนิดหนึ่ง และเดียนจะพูดคำนั้นเป็นภาษาอังกฤษ ท่านจะได้เช็คว่าสิ่งที่ท่านคิดไว้ในใจนั้น ถูกหรือไม่ถูกดีไหมคะ
ค่ะ เรา เอ่อ ใช้สัก สิบ หมายเลขดีไหมคะ
ค่ะได้ค่ะอาจารย์ขาเชิญเลยค่ะ
เพราะว่า เพราะว่าจะให้คุณผู้ฟังนั้นได้ทดสอบตัวเองด้วยนะคะ
ค่ะ
หากระดาษนะคะกับดินสอมาสักนิดหนึ่ง แล้วทดลองดูว่าทั้ง สิบ หมายเลขที่ชนิดาจะเลือกขึ้นมานั้นเราจะไม่เรียงนะคะ แล้วก็ดูซิว่าคุณผู้ฟังนั้นสามารถที่จะ เอ่อ บอกได้ไหมตรงกับที่อาจารย์นิตยาท่านเฉลยหรือไม่นะคะ เป็นการให้คะแนนตัวท่านเองด้วย พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมเรามาเริ่มกันเลยนะคะ
ค่ะเชิญค่ะ
เอาล่ะค่ะ เริ่มจากตัวแรก ชนิดาไม่เรียงนะคะอาจารย์
ค่ะเชิญค่ะ
แปดสิบห้า
แปดสิบห้านะคะ eighty-five ใช่ไหมคะ หลักสิบคือ eighty หลักหน่วยคือ five eighty-five
เจ็ดสิบเจ็ด
ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา
เจ็ดสิบเจ็ด
กระทรวงศึกษาธิการ
seventy-seven
กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา
เจ็ดสิบ seventy
ถนนศรีอยุธยา
เจ็ดคือ seven ได้เป็น seventy-seven
ด้วยระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ เก้าสิบสอง เมกะเฮิรตซ์
ต่อไปนะคะ สามสิบสอง
สามสิบสองคือ thirty-two thirty-two thirty สามสิบ two สอง
เก้าสิบสาม
Ninety-three, ninety-three เก้าสิบคือ ninety สามคือ three ninety-three
หกสิบเอ็ด
Sixty-one, sixty-one, sixty หกสิบ one คือหนึ่ง sixty-one
ห้าสิบสี่
Fifty-four, fifty-four, fifty ห้าสิบ four คือสี่ fifty-four ห้าสิบสี่
ยี่สิบเก้า
Twenty-nine, twenty-nine ยี่สิบคือ twenty nine คือเก้า twenty-nine ยี่สิบเก้า
ต่อไปนะคะ แปดสิบหก
Eighty-six, eighty-six, eighty แปดสิบ six หก eighty-six แปดสิบหก
สี่สิบแปด
Forty-eight, forty-eight, forty สี่สิบ eight แปด forty-eight สี่สิบแปดค่ะ
สิบห้า
Fifteen, fifteen.
เป็นอันว่าเราได้ฝึกครบกันแล้วนะคะ ทั้งสิบหมายเลขเลย คุณผู้ฟังลองทดสอบดูสิคะ ตรวจสอบดูว่าถูกต้องแค่ไหนนะคะ แล้วก็เป็นการประเมินตัวคุณผู้ฟังเองด้วย ว่าได้เข้าใจวิธีการเรียกนะคะ หรือว่าออกเสียงหมายเลขต่างๆที่ใช้ ซึ่งเป็นตัวเลขที่ใช้ในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะใช้ในเรื่องของราคานะคะ ระยะทาง เรื่องของวันที่นะคะ ใช้ได้ทั้งนั้นเลย คุณผู้ฟังคะ ช่วงนี้คิดว่าเราน่าจะมาพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะ เดี๋ยวหลังจากพักแล้วเราจะกลับมาพูดคุยกันต่อนะคะ เกี่ยวกับเรื่องประโยคที่น่าสนใจแล้วก็เกี่ยวข้องกับการใช้ ของรายการ Be My Guest เช่นเดิมนะคะ เมื่อสักครู่นี้เราได้พูดคุยกันแล้วนะคะ เกี่ยวกับเรื่องตัวเลข ทีนี้คงจะต้องรบกวนอาจารย์นิตยาช่วยยกประโยคตัวอย่าง เอาเป็นประโยคสั้นๆ ง่ายๆ ที่คุณผู้ฟังสามารถจะเลือกแล้วก็จดจำนำเอาไปใช้นะคะ เพื่อความสะดวกเวลาที่พบกับฝรั่ง หรือว่าต้องการใช้งานชนิดเร่งด่วนค่ะอาจารย์
ค่ะ เช่นเวลาการสอบถามเรื่องราคานะคะอาจารย์ขา
ค่ะ
ประโยคที่จะใช้มากก็คือ how much is it how much is it ราคาเท่าไหร่
ค่ะ
หรือเท่าไหร่คะ สมมุติว่าสินค้าชิ้นนั้นราคา ยี่สิบห้า บาท เราก็จะบอกว่า
ค่ะ
it's twenty-five baht หรือท่านผู้ฟังจะตัดคำว่า it's ไปก็ได้ตอบแค่เพียงว่า twenty-five แล้วก็ใส่หน่วยไปข้างหลังก็เป็น twenty-five baht
ค่ะ นั่นหมายความว่าเวลาที่ถามว่า how much is it
ค่ะ
นะคะ อาของชิ้นนี้ราคาเท่าไหร่นะคะ
ค่ะ
อาอาจารย์นิตยาท่านยกตัวอย่างว่าถ้าราคา ยี่สิบห้า บาท ถ้าตอบชนิดเต็มรูปประโยคเลย ก็คงจะบอกว่า it is twenty-five baht
ค่ะ
นะคะ แต่ว่าอย่างที่เคยเรียนคุณผู้ฟังในครั้งก่อนๆมาว่าฝรั่งนั้นมักจะพูดลดรูปนะคะ ก็เลยจะตอบแต่เพียงว่า it's twenty-five baht นะคะ หรือถ้าหากคุณผู้ฟังต้องการจะพูดให้สั้นๆ แต่ว่าก็ได้ความหมายนะคะ เป็นที่เข้าใจนะคะ คนที่รอฟังคำตอบพอพูดแค่นี้จะเข้าใจทันที เพราะว่าผู้ถามถามว่า how much is it นะคะ ของชิ้นนี้ราคาเท่าไหร่ แล้วคุณผู้ฟังตอบแต่เพียง twenty-five บาท นั่นก็หมายความว่าของชิ้นที่ถามนั้นราคา ยี่สิบห้า บาท
ท่านผู้ฟังคะ เราสามารถจะใส่หน่วยไปข้างหลังตัวเลขได้นะคะ ถ้าท่านบอกราคาเป็น dollars ท่านก็จะบอกว่าสมมุติว่าราคา สิบสาม dollars ท่านก็จะบอกว่า thirteen dollars thirteen dollars สังเกตนะคะ dollars ใส่ s แต่บาทไม่ใส่ s เพราะว่าบาทนี่เป็นหน่วยของไทยนะคะ เราจึงไม่ใส่
ค่ะ
s นะคะ
คำว่า dollars นะคะ สะกดอย่างนี้ค่ะ D O L L A R ถ้าเป็นพหูพจน์หรือ plural นะคะ ก็จะเติม s เป็น dollars นะคะ มี s ที่ท้ายคำ แต่ถ้าเป็นหนึ่งเหรียญนะคะ one dollar ก็จะเป็นเขียนว่า O N E one คำหนึ่ง และ D O L L A R dollar เป็น one dollar หรือในประโยคอาจจะเป็น a dollar ก็ได้นะคะ
ค่ะ a dollar ก็ได้นะคะ ทีนี้อาจารย์คะเราจะต้องมาพูดถึงเลขหลักร้อยไหมคะ
ค่ะ ดีค่ะ
นะคะ เพราะว่าท่านผู้ฟังเมื่อกี้เราได้เรียนรู้หลักหน่วยหลักสิบไปแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะแล้วก็รู้จากคำว่า หนึ่งร้อย ก็คือ one hundred เราได้พูดถึงแค่นั้น แต่ว่ามากกว่านี้ยังไม่ได้พูดถึงค่ะอาจารย์
ค่ะ
ค่ะ
ก็หลักง่ายๆ ถ้าท่านต้องการจะพูดถึง สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย ถึง เก้าร้อย
ค่ะ
ท่านก็เอาตัวเลขนั้นๆมาเติมข้างหน้า หนึ่งร้อย one hundred สองร้อย คือ two hundred สามร้อย คือ three hundred สี่ร้อย four hundred ห้าร้อย five hundred five นะคะ ไม่ใช่ fifth นะคะ เมื่อกี้ ห้าสิบ จะเป็น fifty สิบห้า จะเป็น fifteen แต่พอ ห้าร้อย จะเป็น five เป็น five hundred หกร้อย six hundred เจ็ดร้อย seven hundred แปดร้อย eight hundred เก้าร้อย nine hundred แล้วก็ หนึ่งพัน one thousand
ค่ะ นั่นก็หมายความว่าตัวเลขแต่ละตัวนั้นนะคะ คงจะต้องจดจำกันละค่ะ แต่ว่าอาจารย์นิตยาท่านก็ได้บอกข้อสังเกตง่ายๆนะคะ ซึ่งดูแล้วถ้าเผื่อว่าเป็นคนช่างสังเกตแล้วจดจำอย่างที่อาจารย์ให้ข้อสังเกตไว้ เราก็จะสามารถจำได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะ เช่น one hundred นะคะ เมื่อจะเป็น สองร้อย ก็เอาคำว่า one ออกไปคือ หนึ่ง นั่นเองนะคะ แทนที่ด้วยคำว่า two ก็คือ two hundred นะคะ พอเป็น สามร้อย เราก็ยกคำว่า two ออกไปซะนะคะ นำคำว่า three มาลงไว้ตรงนั้นแทนเป็น three hundred ต่อไปเรื่อยๆนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นวิธีจำที่ง่ายค่ะ
ค่ะนะคะไม่ยากเลย ถ้าท่านสามารถจะออกเสียง หนึ่งถึงเก้า ได้ ท่านก็สามารถจะพูด เก้าร้อย ได้ ท่านผู้ฟังคะ ถ้าเป็นจำนวนที่ไม่เป็นเลขกลมๆอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
เช่น หนึ่งร้อยสามสิบห้า ง่ายนิดเดียวค่ะท่านผู้ฟังคะ ท่านก็อ่านเรียงไปเลยว่า หนึ่งร้อย แล้วก็ สามสิบห้า นะคะ ก็จะเป็น one hundred and thirty-five ท่านอาจจะเติม and เข้าไปนิดนึงระหว่าง หนึ่งร้อย กับ สามสิบห้า ก็จะเป็น one hundred and thirty-five อาจารย์ชนิดาลองให้การบ้าน ดิฉันทำดูดีไหมคะ สัก สิบ หรือ ห้า ดีคะ
โอ้ ห้าพอค่ะเพราะเวลาเราใกล้จะหมดแล้วนะคะ
โอเคลอง ค่ะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะหาทั้งหมด ห้า หมายเลขด้วยกันนะคะ คุณผู้ฟังพร้อมแล้วเริ่มเราจะเริ่มกันเลยนะคะ อันแรกก็คือ สองร้อยสี่สิบหก
สองร้อยสี่สิบหก ก็คือ two hundred and forty-six
ร้อยเจ็ดสิบแปด
one hundred and seventy-eight one hundred and seventy-eight
สามร้อยหกสิบเจ็ด
three hundred and sixty-seven three hundred and sixty-seven
เจ็ดร้อยห้าสิบหก
seven hundred and fifty-six seven hundred and fifty-six
และหมายเลขสุดท้ายนะคะ เก้าร้อยสามสิบแปด
nine hundred and thirty-eight nine hundred and thirty-eight
เพราะฉะนั้นนะคะ คุณผู้ฟังไม่ยากเลยค่ะ เราใช้หน่วยแรกที่เราจะพูดถึงคือกี่ร้อยนั่นเองนะคะ เก้าร้อยสามสิบแปด เริ่มจาก เก้าร้อย ก็คือ nine hundred แต่ภาษาอังกฤษนั้นอย่าลืมนะคะ ต้องมีคำว่าและหรือ and มาด้วย ก็เป็น nine hundred and เท่าไหร่คะ สามสิบแปด ก็คือ thirty-eight thirty-eight เพราะฉะนั้น เก้าร้อยสามสิบแปด จึงเรียกว่า nine hundred and thirty-eight คุณผู้ฟังคะก่อนจะจากกันวันนี้ คงจะต้องให้อาจารย์แถมอีกสักหมายเลขหนึ่งคือ หนึ่งพัน ค่ะ พันถ้วนๆ
ค่ะ หนึ่งพัน คือ one thousand one thousand
สะกดอย่างนี้นะคะ O N E one คำหนึ่ง แล้วก็ T H O U S A N D thousand one thousand คิดว่าเท่านี้คงจะช่วยให้คุณผู้ฟังไม่ว่างแล้วนะคะ คงจะต้องกลับไปฝึกกันอีกมากมายทีเดียวนะคะ
ค่ะ
แล้วก็วันนี้ช่วงเวลาของ Be My Guest หมดลงแล้วค่ะ คุณฟังคะเราจะกลับมาพบกันใหม่ในคราวหน้า สำหรับในครั้งนี้นะคะ ดิฉันชนิดาเดยิ่ง และอาจารย์นิตยา ไวยโรจนวงศ์ ซึ่งทำหน้าที่ตรงนี้คู่กัน เราคงจะต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ